สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านผมซัลเวีย The Magician เป็นที่ทราบกันดีว่าผมซัลเวียเป็นนักมายากลประเภทแสดงกลฝีมือจะเป็นส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นกลที่ผมแสดงล้วนๆนะครับหรือว่าจะเป็นกลที่เป็นลักษณะอธิบายอย่างเช่นวิดีโอตัวนี้หรือว่าจะเป็นกลที่ผมนำมาสอน ไม่ว่าจะเป็นสอนในช่องแบบสาธารณะ ช่อง SALVIA the Magician หรือว่าในเพจหรือว่าจะเป็นการสอนพิเศษเบื้องลึกแบบในสมาชิกรายเดือนก็ล้วนแล้วแต่เน้นไปที่กลฝีมือใช้ทักษะของตัวนักมายากลเองทั้งสิ้นนะครับ แต่ถึงกระนั้นผมก็ยังมีความสนใจในอุปกรณ์มายากลซึ่งเป็นอุปกรณ์พิเศษที่ทำมาเพื่อนักมายากล ด้วยนะครับ อุปกรณ์มายากลนั้นก็อย่างที่ผมเคยอธิบาย แบ่งได้เป็น2ลักษณะใหญ่ๆก็คือ1เป็นพวก Magic Toy นะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่โต๊ะนี้เป็นของที่หาซื้อได้ทั่วไปนะครับผลิตออกมาจำนวนมากๆมีไว้เพื่อการค้านะครับอุปกรณ์มันก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาส่วนใหญ่เราจะเรียกว่ามันเป็นของเล่นที่มีกลไกติดอยู่นะครับ ก็ใช้ทักษะฝีมือไม่มากนักทุกคนแสดงได้อย่างที่2ก็เป็นอุปกรณ์มายากลนะครับเป็นของที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อนักมายากลมืออาชีพใช้แสดงนะครับเป็นลักษณะเป็นอาชีพนะครับเป็นงานเป็นการ แต่นอกเหนือจากนั้นแล้วมันยังมีอุปกรณ์ประเภทหนึ่งอุปกรณ์มายากลที่ผมพูดถึงมีลักษณะเด่นคือมันจะเป็นของเล่นก็ไม่ใช่ จะเป็นอุปกรณ์มายากลมืออาชีพก็ไม่เชิงนะครับมันก้ำกึ่งๆระหว่าง2อย่างนี้นะครับอุปกรณ์ลักษณะแบบนี้จะ หาดูได้ยากไม่คุ้นหน้าคุ้นตานะครับทำออกมาจำนวนจำกัดแล้วก็มีราคาสูงนะครับสาเหตุที่ผู้ผลิตผลิตจำนวนจำกัดเพราะว่าไม่ต้องการให้ความลับนั้นมีคนรู้เยอะไปนักนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมานำเสนอชุดหนึ่งนะครับในหลายๆชุดนะครับมีมากมายแต่ว่าหาดูยากทั้งตัวอุปกรณ์แล้วก็ตัวการแสดงที่ประกอบกับกลไกของมันนะครับ จะเป็นชุดไหนนั้น เชิญชมครับ นี่คืออุปกรณ์ที่คุณผู้ชมได้ชมการสาธิตการแสดงของผมจบไปแล้ว2ชุดนะครับคร่าวๆนะครับทั้งเป็นการสาธิตอุปกรณ์แล้วก็เป็นการแสดงประกอบด้วยไปในตัวนะครับ ตัวอุปกรณ์นั้นมันเป็นลักษณะกล่อง ที่มีฝาปิดนะครับ เป็นกล่องใสที่มีฝาปิดแบบนี้ เราสามารถใช้กล่องนี้ เสกของได้นะครับแบบที่ผมแสดงให้ดูเมื่อข้างต้นนะครับมันจะมีหลายลักษณะ กลตัวนี้ สามารถเอาไปแสดงได้หลากหลายผิดกับพวกอุปกรณ์ Magic Toy ที่มันมีกลไก fix นะครับ แสดงได้แค่ตัวกลไกที่มันถูกสร้างมาให้เท่านั้นแต่ตัวเนี้ยมันค่อนข้างอเนกประสงค์นะครับเป็น utility นักมายากล บางคนนะครับใช้แสดงในลักษณะกลกระแสจิตนะครับ พวกรายการโชว์ทีวีจะมีนะครับใช้อุปกรณ์ตัวนี้ที่เป็นนักมายากลมืออาชีพนี่แหละคือ ให้ผู้ชมนะครับ เลือกเลขมานะครับในห้องส่งเลือกมาแต่ละคนนะครับ แบ่งผู้ชมเป็น2ชุดนะการแสดงมันค่อนข้างยาวนะครับผมไม่ค่อยชอบการแสดงลักษณะพวกกระแสจิตเท่าไหร่เพราะว่ามันใช้เวลานานเพื่อจะสื่อสารทำความเข้าใจกับคุณผู้ชมนะครับไม่ว่าคุณผู้ชมที่อยู่ห้องส่งหรือว่าคุณผู้ชมทางบ้านนะครับกว่าที่จะเห็นเอฟเฟกต์มันเนี่ยนานมากนะครับตัวกลมันก็ทึ่งอยู่นะครับมันก็แปลกอยู่แต่ผมรู้สึกว่า มันนิ่งๆเหนื่อยๆนะครับเลือกเลขมาแต่ละคนนะ2ชุดนะครับ5คน5คนเอา2เลขมาบวกกันนะครับแล้วก็ เอาไปรวมกันกับ เลขอีกชุดหนึ่งนะครับที่นักมายากลคิดขึ้นมาแล้วเอาไปบวกกันในเครื่องคิดเลขนะครับ เลขชุดนั้นจะไปตรงกันกับ ธนบัตรที่ ผู้ชมคนหนึ่งเลือกใส่ไว้ในกล่องนี้นะครับเป็นเลขที่ตรงกันเลย serial number บนธนบัตรนะครับแบบนี้ก็จะใช้อุปกรณ์ตัวนี้แสดงนะครับที่ฮิตๆกันก็เป็นแบบนี้หรือว่าจะเป็นอีกชุดหนึ่ง ก็เป็นแนวกระแสจิตเช่นกันอันนี้ผมจะชอบมากกว่าชุดแรกคือ นักมายากลจะให้อาสาสมัครนะมาคนหนึ่งนะครับ เลือก ชิ้นส่วนหนังสือพิมพ์ที่ถูกตัดออกนะครับจากหน้าข่าวแล้วมันจะมี คำพูดแต่ละบรรทัดไม่เหมือนกันนะซึ่งเป็นข้อความนะครับข้อความเนื้อหาข่าวในหนังสือพิมพ์นี่แหละเลือกมาใส่ไว้ในกล่องนะครับปิดกล่องจะเพิ่มความน่าทึ่งโดยการผนึกเทปอะไรก็ได้นะครับซึ่งมัน ไม่ได้สำคัญอะไรนะครับยังไงของในกล่องมันไม่ได้ถูกเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วแหละนะครับ ใส่กระดาษข้อความนั้นแล้วก็ปิดผนึกไว้ นักมายากลหันหลังนะครับกระบวนการนี้แล้วพอหันมานักมายากลสามารถบอกได้นะครับ สามารถบอกได้ว่าข้อความที่ตัวอาสาสมัครเลือกมาใส่นั้นอ่านว่าอย่างไรอ่านออกเสียงนะครับแล้วพอเปิดออกก็ตรงกันกับที่นักมายากลทำนายไว้นะครับชิ้นส่วนที่เหลือก็เป็นข้อความที่ไม่เหมือนกันนะครับ ลักษณะการแสดงจะเป็นลักษณะแบบนี้มากกว่านะครับที่จะใช้อุปกรณ์ตัวนี้แต่ว่าอย่าง2ชุดที่ผมแสดงสาธิตให้ดูนั้นเป็นการคิดแบบ ฉุกละหุกนิดนึงคือคิดเมื่อสักครู่นี้เองก่อนหน้าที่จะทำการแสดงไม่นานนะครับมองหาในสตูดิโอว่าอะไรมาเอามาแสดงได้บ้างกับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะหยิบจับใส่ไอเดียได้เยอะนะครับ อุปกรณ์ก็อย่างที่ผมบอกมัน หายากนะครับราคาสูงแล้วก็ผลิตจำนวนจำกัดนะครับ ก็นำมา ให้คุณผู้ชมได้ดูไว้เป็นความรู้นะครับ ว่ามีอุปกรณ์ประเภทนี้อยู่ด้วยนะครับนอกเหนือจากของเล่นมายากลแล้วก็อุปกรณ์ ที่นักมายากลมืออาชีพใช้ เอาละครับจบไปสำหรับสาระความรู้เกี่ยวกับมายากลนะครับอีกรูปแบบหนึ่งนะครับคอยติดตามคลิปการแสดงแล้วก็คลิปสอนมายากลในช่องของผมติดตามย้อนหลังได้นะครับถ้าผู้ชมที่ดูใน YouTube นะผมรวบรวมเป็น playlist ไว้นะครับสอนมายากลนะครับมายากลง่ายๆที่ใช้ของรอบตัวนะครับเอามาแสดงสามารถเอาไปเล่นสนุกๆกับเพื่อนๆได้นะครับแล้วก็มีการสอนตัดไพ่นะครับการสอนมายากลไพ่มายากลเหรียญเยอะแยะนะครับใครที่อยากเรียนเบื้องลึกก็สามารถสมัครสมาชิกรายเดือนใน YouTube ได้นะครับรายละเอียด มีบอกไว้ก่อนสมัครครบถ้วนนะครับคุณจะได้เรียนศาสตร์แห่งความลี้ลับมายากลในเบื้องลึกนะครับสามารถที่จะนำไปพัฒนาต่อยอดเป็นนักมายากลมืออาชีพได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม Until next time.